จะมาพูดถึงการหาซิกเล่นใน Time Frame Day ในเงื่อนไขที่สอง ก็คือ ตามเทรนเส้น อี เอ็ม เอ ตามเทรนเส้น อี เอ็ม เอ คืออะไร ก็คือ อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด คือเส้นนี้ อี เอ็ม เอ แปด คือเส้นนี้ แปด อยู่เหนือ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ขึ้นแบบนี้ มันคือเทรนขึ้น และ Sto ของเราก็บอกว่า Buy นี่ก็คือตามเทรนเส้น อี เอ็ม เอ แต่คำว่าโดยราคาปิด ปิดเหนือ หรือใต้เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด ให้สังเกตแท่งนี้ ราคาปิด ปิดใต้เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเงื่อนไขที่สองนี้ เลยเป็นเงื่อนไขที่เสี่ยงที่สุด ในการเข้าหาแนวโน้มหาซิกใน Time Frame Day เพราะว่าปกติแล้ว ถ้าราคาปิด ปิดใต้เส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด เราจะ sell แต่ Sto บอกเราว่า Buy มันบอกคนละอย่าง เพราะฉะนั้น ให้รู้ว่าเงื่อนไขที่สองเป็นเงื่อนไขที่เสี่ยงที่สุด